สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมในไทยลีกที่เตรียมจะกลับมาแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันต่อนะครับหลังจากหยุดพักโปรแกรมของทีมชาติเป็นไงกันบ้างนะครับก็นำความเคลื่อนไหวมาฝากกันนะครับโทรสอบถามเขาบ้างติดตามในเพจเขาบ้างก็เอาข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามฟุตบอลไทยกับช่องคิดไซโค้งนะครับและก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยนี่คือผลิตภัณฑ์ Energy Drink นะครับที่ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เพราะการเอาสปอนเซอร์เข้ามาต้องเป็นของดีจริงๆแล้วผมลองแล้วและผมคิดว่ามันตอบโจทย์นะครับเป็นแบรนด์หยินหยางที่นำส่วนผสมของถั่งเช่าเข้ามาผสมในเครื่องดื่มชูกำลังเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกจริงๆนะครับลองดูครับหอมโสมมากนะครับผสมสมุนไพรจับเลี้ยงอีกเป็นสิบชนิดครับและราคาไม่แรงมากลองเข้าไปดูที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วลองหยิบหยินหยางมาสักขวดนึงมาลองก่อนผมเชื่อเลยว่ามันจะมีขวดที่สองสำหรับคุณแน่นอนและยังไงนะครับถ้าซื้อแล้วดื่มแล้วถูกใจกันส่งมาในแฟนเพจคิดไซโค้งเลยนะครับจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยผมจะได้ส่งให้กับหยินหยางเขาดูเขาจะได้มีกำลังใจในการที่จะผลิตสินค้าดีและนำโปรโมชั่นมาให้พวกเราเฉพาะแฟนเพจของคิดไซโค้งได้ชิมกันอย่างต่อเนื่องในราคาพิเศษจริงๆนะครับเอาละครับไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของหลายสโมสรที่เหลืออยู่ที่ผมจะเก็บตกรายละเอียดมาเพิ่มเติมและเล่าสู่กันฟังครับผมขอเริ่มต้นที่เรื่องของเบนจามินเดวิสนะครับนักเตะที่ได้รับการจับตามองแล้วก็พูดถึงมากที่สุดในโลกโซเชียลมีเดียของแฟนบอลบ้านเรากระแสก็ fever มาจากการรับใช้ทีมชาติไทยครับทั้งชุดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหรือว่าชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายก็เล่นมาสองสมัยด้วยนะครับรวมถึงซีเกมก่อนที่จะตกเป็นข่าวกับการท่าเรือในศึกไทยลีกหนึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเคยเสนอข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นว่ามันมีการพูดคุยกันแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ก็เชียร์ให้อยู่อ็อกฟอร์ดต่อหรือว่าไปที่ไหนก็ได้ในลีกยุโรปหรือที่ไหนก็ได้ที่มันดีกว่าลีกบ้านเราแต่สุดท้ายครับเจ้าตัวก็เลือกกลับมามา pre-season กับการท่าเรือก่อนในช่วงโค้งสุดท้าย แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันเคยมีการออกมาปฏิเสธข่าวการกลับมาเล่นในไทย จนแล้วจนรอดครับเบนจามินเดวิสก็มาจริงๆครับมาอยู่กับการท่าเรือตอนนั้นเนี่ยตัวของเบนเองก็คงจะรู้แล้วว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอ็อกฟอร์ดในซีซั่นนี้พอมาอยู่กับการท่าเรือในช่วงนั้นสิ่งที่เป็นผลกระทบจากการไม่ยอมมาในตอนแรกก็คือการที่เบนจามินไม่ได้มีโอกาสในการ pre-season และฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเหมือนคนอื่นๆครับและก็ตอนนั้นทั้ง match fit ความเข้าใจเกมแท็กติกของโค้ชและความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมยังมีไม่เท่ากับนักเตะคนอื่นๆก็ทำให้ยังไม่พร้อมในการสตาร์ตตัวจริงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเชียร์กันว่าเบนจามินเดวิสทำผลงานได้ดี ในการเล่นกับอ็อกฟอร์ดหรือว่าที่ไหนก็ตาม แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเบนจามินเดวิสแทบไม่เคยมีเกมในลีกหรือว่าเกมแบบอาชีพจริงๆจังๆเลยนะครับนอกเหนือจากการเล่นในฟูลแลมตอนนั้นเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวลงไปในเกมลีกครับซึ่งก็เป็นสำรองมีเวลาลงเล่นเพียงแค่ไม่กี่นาทีแต่ด้วยความคาดหวังที่มีสูงครับตอนที่ทีมคว้าตัวมาก็ทำให้เบนจามินขยับมาเริ่มต้นที่ตัวสำรองมักจะถูกเปลี่ยนลงไปให้โอกาสลองสัมผัสเกมในสนามเรื่อยๆครับตั้งแต่เกมแรก ยี่สิบ นาทีนัดเสมอลำพูน สิบแปด นาทีในเกมถล่มประจวบนาทีเดียวในเกมกับขอนแก่นแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นาทีในเกมเสมอหนองบัวถือว่าไม่ใช่โอกาสที่น้อยเลยนะครับสำหรับนักเตะใหม่ที่มาจากลีกต่างแดนแถมตำแหน่งที่ตัวเขาเองต้องลงเล่นก็มีนักเตะตัวจริงที่ทำผลงานดีอยู่แล้วทั้งเซโกโซเรสและก็เนเกบ้าเป็นตัวต่างชาติในทีมหรือว่าจะขยับไปเล่นปีกก็ไปติดทางปกรณ์เปรมพักกับบดินทร์ผาลาที่ทำได้ดีกว่าในสไตล์ของการท่าเรือดังนั้นถ้าหวังจะเห็นเบนจามินขยับมาเป็นตัวจริงทันทีทุกนาทีในการลงเล่นของเขาต้องทำผลงานให้ดีแบบผิดหูผิดตาจนสกอตต์คูเปอร์เห็นว่าดีกว่าตัวจริงแบบชัดเจนแต่ตอนนี้ครับในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในเกมกับลำพูนและก็หนองบัวที่ทีมกำลังต้องการเกมรุกลงมาเปลี่ยนเกมตอนนั้นเนี่ยเบนยังทำไม่ได้ครับหรือว่าในเกมที่ทีมถล่มประจวบ ห้าสอง เบนจามินได้โอกาสลงตอนที่ทีมนำอยู่ ห้าหนึ่ง เป็นโอกาสดีมากครับเพราะว่าประจวบกำลังเปิดเกมรุกทำให้การท่าเรือจะมีพื้นที่ในการเล่นโต้กลับแต่วันนั้นเบนก็ยังงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของสนามที่มีสภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจมีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ล่าสุดครับเพิ่งมีข่าวจากเพจของพี่บีบางปะกงครับสัมภาษณ์คุณสำริดธนกาญจนสุดประธานสโมสรอ็อกฟอร์ดก็ออกมาเปิดเผยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเบนจามินเดวิสได้โทรไปปรึกษาเขาครับเพื่อขอย้ายทีมจากการท่าเรือไปเล่นให้สโมสรอื่นซึ่งเขาก็ได้คุยกับนักเตะว่านั่นไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องของนักฟุตบอลอาชีพจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่เขาให้เบนจามินเดวิสเนี่ยย้ายจากอังกฤษไปเล่นที่เมืองไทยก็เพื่อให้มีโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นไม่ต้องทนเป็นตัวสำรองที่อังกฤษคุณสำริดก็ได้บอกครับบอกกับเบนว่าถ้ามาเล่นไทยลีกแล้วดีไม่พอสำหรับการท่าเรือไม่มีโอกาสลงสนามเพื่อพัฒนาฝีเท้าของตัวเองในอนาคตอ็อกฟอร์ดก็จะไม่ดึงกลับไปอย่างแน่นอนและยังบอกว่าจุดอ่อนสำคัญของเบนเดวิสที่โค้ชในอ็อกฟอร์ดทุกคนเห็นตรงกันก็คือเจ้าตัวเป็นคนเฉื่อยไม่ตื่นตัวทั้งตอนซ้อมและลงแข่งเช่นเดียวกันสกอตต์คูเปอร์กุนซือการท่าเรือก็เห็นเหมือนกันมันจึงยิ่งยากที่จะให้ลงสนามเป็นตัวจริงนี่ก็ชัดเจนนะครับทางโค้ชอ็อกฟอร์ดก็เห็นตรงกับสกอตนี่ก็หมายความว่าถึงตอนนี้เบนที่จะอยู่อังกฤษต่อ ก็ไม่ได้โอกาสในการลงสนามอยู่ดีมันเป็นเรื่องง่ายมากครับสำหรับฟุตบอลคือคุณต้องแสดงทั้งความตั้งใจและฝีเท้าออกมาในการฝึกซ้อมจนถึงการลงทีมอุ่นเครื่องซะก่อนทุกนาทีที่ได้โอกาสในเกมจริงก็ต้องทำให้เห็นว่าคุณเล่นได้เพราะว่าในช่วงแรกที่ผ่านมาถึงแม้ท่าเรือจะฟอร์มดีบ้างแย่บ้างแต่การที่สกอตต์คูเปอร์ยังไม่ไว้ใจตัวสำรองก็เพราะว่าคุณภาพตอนนั้นยังสู้ตัวหลักไม่ได้จริงๆเห็นว่าเกมอุ่นเครื่องที่ใช้ผู้เล่นสำรองมีเบนจามินเดวิสเป็นจอมทัพก็ยังแพ้ทีมจากไทยลีกสามอยู่เลยนะครับนี่คือข้อมูลและข้อเท็จจริงสรุปง่ายๆก็คือทีมที่เขาต้องจ่ายเงินเดือนให้นักเตะแพงๆเขาไม่ได้อยากจ่ายฟรีๆแล้วนะครับเอานักเตะมาดองเป็นไปไม่ได้ครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาก็หวังว่าทุกตัวที่จะเข้ามาต้องสามารถช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยแต่การท่าเรืออาจจะเป็นทีมที่เลือกวิธีการจ่ายเงินคว้าตัวเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาเลือกในการซ้อมทำให้มีนักเตะที่เข้ามาแล้วเนี่ยดีไม่พอและไม่ได้โอกาสหลายคนแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับเพราะว่าถ้านักเตะทำได้ดีพอทีมก็ปฏิเสธคุณไม่ได้ในเคสของธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าในวัยเพียงแค่ยี่สิบปีก็สามารถเบียดเป็นตำแหน่งตัวจริงของทีมจนก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอย่างศึก Kings Cup ครับมาต่อที่เรื่องของชลบุรี เอฟ ซี ทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้กลับมาฝึกซ้อมกันแบบ full team อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาทุกอย่างกำลังลงตัวด้วยฟอร์มการเล่นทั้งตัวต่างชาติตัวไทยที่กำลังดีวันดีคืนเข้าขากันตัวเก๋าดาวรุ่งผสมกันลงตัวสิ่งที่ทีมเสียดายเล็กๆครับคือต้องมาเบรกทีมชาติมีความกังวลเล็กน้อยครับว่าโมเมนตัมจะขาดความต่อเนื่องแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะว่าข้อดีก็มีเช่นกันฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ชานรงค์พรหมศรีแก้วที่ได้ประเดิมสนามกับทีมชาติชุดใหญ่ในเกมที่กดดันกดดันแต่โชว์ฟอร์มโดดเด่นและคว้าชัยชนะได้กลับมาสโมสรครั้งนี้ก็น่าจะพกความมั่นใจกลับมาอีกเหมือนเคยเช่นเดียวกับกฤษดากาแมนตอนที่ไปเป็นตัวหลักทีมชาติในอาเซียนคัพแน่นอนครับก่อนไปกดดันไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามได้หรือไม่แต่พอสามารถยืนระยะเป็นตัวจริงได้ฟอร์มในสโมสรก็ก้าวกระโดดทันทีสภาพทีมครับตัวหลักๆกำลังมั่นใจอยู่กันครบเลือกใช้งานได้หลายแผนด้วยส่วนตัวที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของทีมช่วงหกเกมแรกอย่างเดนิสมูริโลก็กำลังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บส่วนทางอันโตนิโอแสนใจรักครับที่เจ็บมาตั้งแต่การไปรับใช้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียในปีก่อนก็ไม่รับการดูแลที่รวดเร็วในตอนนั้นนะครับจนสโมสรเนี่ยนำกลับมารักษาตัวเองและยังไม่หายขาดสักทีช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวเลยขอบินกลับไปรักษาเองที่สวีเดนครับอาทิตย์หน้าเนี่ยคิดว่าจะกลับมาที่ชลบุรีคราวนี้เจ้าตัวขอกลับไปรักษาตรงนั้นเนี่ยก็คุยกับสโมสรแล้วนะครับคือชลบุรีก็บอกกันตรงๆว่าถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยสโมสรไม่ได้ใช้งานหลายเดือนที่ผ่านมาก็ขอไม่จ่ายเงินเดือนนักเตะเองก็เข้าใจท่านชลบุรีก็ช่วยเหลือนะครับจัดการในส่วนที่นักเตะร้องขอคือให้จ่ายค่าที่พักที่ไทยไว้ก่อนพอนักเตะ ฟื้นกลับมามาลงเล่นได้ชลบุรีก็กลับมาจ่ายเงินเดือนเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายเนี่ยมันคือการซื้อใจซึ่งกันและกันสัญญายังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่านักเตะเจ็บแบบนี้เนี่ยเอาตรงๆสโมสรสามารถคุยและก็ยกเลิกสัญญาได้แต่ว่าอันโตนิโอหรือว่านีโน่เองเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยและก็มีอนาคตกับสโมสรอยู่แล้วล่ะครับส่วนในรายของคอนเนอร์ชิษณุพงษ์โชติที่ไม่มีชื่อในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกับทีมไหนเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไทยลีกหนึ่ง สอง สามและชลบุรีเองล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้เขาส่งชื่อลงทะเบียนน้องในบอลถ้วยเพื่อรักษาเงื่อนไขตามสัญญาครับโดยที่สโมสรก็ให้ซ้อมฟิตเนสอยู่คนเดียวที่บ้านโดยจะมีโค้ชฟิตเนสเนี่ยส่งโปรแกรมไปให้ในแต่ละวันเจ้าตัวอาจจะไปหาที่ซ้อมตามยิมต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายภาพส่งกลับมาเป็นหลักฐานซึ่งทีมก็มองว่าการที่คอนเนอร์จะเข้าไปในแคมป์เนี่ยคือบรรยากาศระหว่างเพื่อนร่วมทีมกับตัวเขาเนี่ยมันอาจจะยังจูนกันไม่ติดตอนนี้เพราะว่ามันก็มีรอยร้าวพอสมควรกับปัญหาในช่วงที่ผ่านมาจึงยังไม่อยากให้ชิษณุพงษ์เนี่ยเข้ามาซ้อมกับทีมและทางชลบุรีนะครับก็จ่ายเงินเดือนให้ตามสัญญาเลย เจ็ดพัน บาทนะครับทุกเดือนนะครับเจ้าตัวก็ซ้อมรักษาสภาพไปแล้วก็รอเลขสองนะครับว่าจะมีทีมอื่นๆเนี่ยติดต่อสนใจยืมตัวหรือไม่และต้องดูว่าชลบุรีจะปล่อยตัวหรือเปล่าด้วยเพราะว่าตามเงื่อนไขชลบุรีก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยนักเตะนะครับเพราะสัญญาเหลือปีครึ่งนะครับก็สามารถที่จะให้ซ้อมอยู่แบบนี้จนจบสัญญาเลยก็ได้แต่ผมเชื่อนะครับว่าสไตล์ของชลบุรีเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยเด็กและก็คงไม่ได้ดองเด็กหรอกครับอยู่ที่ว่าจะมีทีมไหนที่ติดต่ออยากได้ชิษณุพงษ์ไปเล่นจริงหรือเปล่าหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าปัญหาของข่าวเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ฟอร์มที่สโมสรไม่ได้เห็นเลยนะครับจากการซ้อมเพียงแค่รักษาสภาพร่างกายแต่ไม่มีเกมเล่นไม่มีเกมอุ่นเครื่องอันนี้คือปัญหาสำคัญของน้องคอนเนอร์นะครับยังไงก็ถือว่าอาจจะเป็นบทเรียนที่น้องเองเนี่ยต้องทบทวนเหมือนกันนะครับกับโอกาสครั้งสำคัญที่เคยได้มาแล้วไม่ได้ไขว่คว้าไว้แล้วก็ดันไม่คุยกับสโมสรแบบตรงๆนะครับต่างคนต่างตั้งแง่กันมันก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้นะครับถามว่าจบกันสวยไหมเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังมีทางออกแต่มันกลายเป็นว่าวันนี้นักเตะเสียโอกาสไปสโมสรยังเดินหน้าต่อไปได้แวะไปดูนะครับสภาพทีมของบุรีรัมย์กันต่อดีกว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินครับที่เจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเมืองทองเมื่อต้นเดือนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ใกล้หายกลับมาแล้วนะครับอาการของแชมป์ก็คือเอ็นเข่าด้านในหรือว่า เอ็น ซี แอล นะครับตามภาษาการแพทย์มันมีอาการฉีกต้องพักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ยังเคราะห์ดีนะครับที่เจ้าแชมป์เนี่ยเล่นเวทเทรนนิ่งกล้ามเนื้อต้นขามาตลอดจนมันแข็งแรงพอไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะขาดไปแล้วในจังหวะที่มีการเข้าปะทะกับนักเตะเมืองทองตอนออกมาตัดบอลนัดที่มันผ่านมาเนี่ยนพพลละครพลก็ลงเล่นแทนนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยเป็นประตูที่ค่อนข้างนิ่งและก็ครบเครื่องสำหรับผู้รักษาประตูยุคใหม่เป็นตำแหน่งที่บุรีรัมย์หายห่วงได้เลยนะครับและการกลับมาของแชมป์ศิวรักษ์เนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละผมเชื่อว่าอาจจะต้องมองถึงการเบียดกับทางโจนัสด้วยนะครับเพราะว่าตำแหน่งประตูเนี่ยโมเมนตัมของทีมถ้าโจนัสคว้าไม่ได้และทีมชนะ การกลับมา อาจจะต้องมีการดูในเรื่องของการตอบโจทย์แท็กติกที่อิชิอินั้นต้องการในอนาคตด้วยนะครับแต่หากมองถึงขุมกำลังนักเตะไทยของบุรีรัมย์ครับ ฤดูกาลนี้เล็กและก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครเจ็บก็จริงนะครับแต่แน่นอนสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ยมันแข็งแกร่งแต่ถ้าเกิดว่าเจ็บขึ้นมาอันนี้แหละครับเป็นปัญหายกตัวอย่างเช่นแบ็คขวาและแบ็คซ้ายเจ็บพวกเขาไม่มีแบ็คตัวสำรองเลยนะครับที่ผ่านมาต้องใช้รัตนากรใหม่คามิและอาจจะเป็นอิรฟานดอเลาะลงมาเล่นแทนไปส่วนเรื่องของขุมกำลังสำรองสำหรับการเปลี่ยนเกมก็น้อยครับเห็นชัดจากสองเกมบิ๊กแมตช์ที่ผ่านมาเกมกับ บี จี อิชิก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับรวมถึงเกมกับเมืองทองล่าสุดเปลี่ยนแค่สามคนก็มาจากตัวที่มีอาการบาดเจ็บไปถึงสองรายด้วยกันเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เป็นพวกดาวรุ่งจากชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ เนี่ยก็ถูกส่งไปฝึกซ้อมกับทางคอนซาเรซัปโปโรแล้วนะครับตามรุ่นพี่อย่างเจ้าเช็คไปก็ทำให้ตรงเนี้ยมันอาจจะขาด squad แล้วก็อิชิต้องวางแผนตัวต่างชาติเริ่มไม่น่าห่วงแล้วครับโควต้าลงทะเบียนไว้ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือต่างชาตินอกทวีปเอเชียครบโควต้าเลยห้าคนซึ่งเกมล่าสุดกับเทโรลอสนาเดบูย่าก็ถือว่าฟิตแล้วนะครับอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นเกมแบบเต็มเก้าสิบนาทีแต่แรงปะทะเริ่มจะกลับมาจับจังหวะได้ยิงประตูได้ความมั่นใจมีครับก็ลงแทนที่ของโจทานบุริกิที่กลายเป็นว่าไม่ค่อยยิงครับในซีซั่นนี้ผลงานอาจต้องรอจังหวะไปนั่งดูเกมบ้างดูบุย่าโชว์ฟอร์มโหดสมราคาอดีตดาวซันโวไทยลีกทันทีนะครับจบคมกริบเลยสองประตูน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงในเกมต่อไปสักทีนึงพอมีโควต้าครบแบบนี้บุรีรัมย์ไม่จำเป็นต้องเร่งใช้งานตัวต่างชาติเลยนะครับอย่างช่วงต้นปีที่ดูบูย่าไม่พร้อมเนี่ยก็มีโบลิงกิลงเล่นอยู่ตัวต่างชาติทดแทนกันได้สบายๆและตัวที่เหลือเนี่ยก็พร้อมในการลงเล่นอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์มองถึงการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับอาวุธมันต้องหนักกว่านี้สำหรับตัวจบสกอร์ครับลำพูนวอริเออร์ครับหลังจากปลดล็อกยิงประตูได้สักทีหนึ่งหลังจากที่ยิงใครไม่ได้มาตลอดห้าเกมแรกแต่ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปสองแพ้ไปสี่ปัญหาในช่วงที่ผ่านมาคือเกมรุกครับกองหน้าตัวจบสกอร์นี่แหละครับออกเยนบูลินสกี้ที่ไปคว้าตัวมาช้าแม้ว่าจะค่อยๆขยับความฟิตขึ้นมาได้แล้วแต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มสมราคาอย่างที่คุยไว้ครับครองบอลไม่ได้ไม่ค่อยมีประโยชน์กับเกมและที่สำคัญนะครับก็ยังยิงไม่ได้สักลูกหนึ่งในลีกล่าสุดช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์เจ้าตัวมายิงในเกมอุ่นเครื่องนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้บ้างไหมส่วนทางทาเลสลีมากองหน้าจากไทยลีกสองที่ลงทะเบียนไว้อีกคนหนึ่งนะครับทีมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะวางเป็นตัวหลักในซีซั่นนี้อยู่แล้วและยังมาเจ็บซ้ำอีกในตอนนี้นะครับจากที่อุ่นเครื่องแล้วเนี่ยล้มครับล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยไปโดนเข่าของนักเตะคนหนึ่งกระแทกเข้าไปตรงอวัยวะเพศครับโอ้โหมันจะซวยซับซวยซ้อนอะไรขนาดนี้ทำเอาเจ้าตัวนี่ถึงขั้นปัสสาวะมาเป็นเลือดเลยนะครับต้องพักไปก่อนผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเริ่มกลับมาได้แล้วทีมงานโค้ช และก็ทีมสตาฟนะครับรับสภาพตรงนี้เลยในช่วงเก้านัดที่เหลือในเลกแรกต้องแก้ปัญหากันไปเกมต่อเกมพยายาม train การยิงประตูหนักๆเลยนะครับให้กับตัวไทยทั้งเจรบสัมภาวดีอนันต์ยอดสังวานและชัยวัฒน์บุราณส่วนเลขสองคงต้องมองหาตัวต่างชาติมาเพิ่มนะครับแต่ว่าการบ้านตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาจะไม่ได้มองไกลหรอกเขามองคือรีดศักยภาพของตัวที่มีอยู่ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของสนามที่แม่กวงรังเหย้าของลำพูนตอนนี้หญ้าปรับมาดีแล้วครับยังเหลือการปรับปรุงห้องต่างๆเล็กน้อยและก็การส่งมอบให้กับทางอบจ.แน่นอนครับงานราชการต้องรอนิดหนึ่งตอนนี้ทีมกำลังพยายามให้ทันในเกมกับบุรีรัมย์เจ็ดตุลาคมนี้แต่ผมว่าลุ้น ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าไม่ทันก็เตะที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีไปก่อนเรื่อยๆ ไปที่ขอนแก่นครับปิดท้ายกันหน่อยดีกว่าผลงานในช่วงหกเกมแรกออกสตาร์ทได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับซึ่งแน่นอนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามเสียแปดประตูยิงได้เพียงสองลูกจุดสำคัญที่เห็นได้ชัดก็คือเกมรุกมันฝืดไปหลังจากฤดูกาลก่อนเนี่ยมีแนวรุกต่างชาติที่อันตรายอิฟซันเมโลเป็นรองดาวซันโวของลีกแต่ฤดูกาลนี้ยังยิงไม่ได้เลย คราวนี้โอกาสของทางโค้ชคาร์ลอสครับยังคงได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ต่อเพราะช่วงที่ผ่านมาสภาพตัวผู้เล่นมันยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างในรายของเอเลฟกองหลังบราซิลที่หลุดออกจากทีมไปในช่วงสามเกมแรกก็มีอาการเจ็บเพราะกลับมาลงสนามนะครับช่วยทีมไม่เสียประตูไปสองเกมและเก็บสี่แต้มส่วนแนวรุกคนไทยที่ตั้งใจจะใช้สลับกันลงเล่นอย่างทวินบุตรสมบัติและก็จักริดพาลพลก็มาสลับกันบาดเจ็บเป็นระยะระยะในรายของลิริดอนคลาสนิกี้ที่เป็นตัวอาเซียนและจะมาปั้นเกมรุกแทนที่ตำแหน่งของทางยาเซียอิสลามีปินโตในฤดูกาลก่อนก็เพิ่งจะมาฟิตเต็มถังพอจะเล่นได้นะครับในช่วงสองเกมหลังเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บและก็สุดท้ายเนี่ยทีมก็เลยบอกว่างั้น pre-season เนี่ยคุณมาช้าคนอื่นเลยประมาณเดือนครึ่งคุณไปรักษาตัวเลยที่เยอรมันพอกลับมาปุ๊บเริ่มที่จะส่งลงไม่ฝืนนะครับและการเบรกสองสัปดาห์ในช่วงทีมชาติที่ผ่านมาก็ทำให้หลายคนมีความพร้อมในการลงเล่นมากยิ่งขึ้นและทบทวนแท็กติกที่ซ้อมกันมาเก็บตกรายละเอียดหลังจากนี้ต้องรอดูผลงานในสนามจริงกันต่อเดือนตุลาคมนะครับจงอางพยองมีโปรแกรมหนักเลยห้าเกมติดเปิดบ้านรับมือกับทางนครราชสีมาต่อได้ไปเยือนชลบุรีกลับมารับ บี จี ในบ้านต่อได้ออกไปเยือนบุรีรัมย์และกลับมาเล่นในบ้านพบกับประจวบปิดท้ายเดือนครับนี่ถือว่าเป็นงานที่กดดันและโค้ชคาร์ลอส แน่นอนครับจะอยู่หรือไปผมมองว่าช่วงนี้แหละครับเดือนตุลาคมถ้าเก็บแต้มได้ต่อเนื่องก็กลับเข้าสู่เส้นทางของทีมที่เป้าหมายไม่ใช่รอดตกชั้นนะครับฤดูกาลนี้ขอนแก่นบอกเลยว่าขอจบเลขตัวเดียวและอยากจะมีลุ้นเข้ารอบลึกๆของบอลถ้วยด้วยแต่ถ้าเกิดว่าผลงานไม่มีแต้มเลยแบบนี้นะครับโอกาสเปลี่ยนแปลงเสี่ยงมีค่อนข้างสูงกับทีมทีมนี้เลยแหละครับและทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังก่อนที่เกมในช่วงสุดสัปดาห์นั้นจะเริ่มขึ้นเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนัดตกค้างนะครับที่โปลิสเทโร พบกับการท่าเรือมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับโปรแกรมแข่งขัน ยี่สิบแปด กันยายนหลังเกมยังคงมีเสิร์ฟเหมือนเช่นเคยความพร้อมก่อนเกมก็มีให้ดูกันนะครับขอบคุณด้วยสำหรับหยินหยางนะครับที่อยู่กับเราในช่วงนี้นะครับอย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับขวดหนึ่งไม่แพงเลยไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเห็นปุ๊บเป็นชื่อหยินหยางหยิบจ่ายเงินแล้วลองดื่มดูผมบอกให้เลยว่าได้พลังงานได้ความสมดุลของร่างกายสดชื่นแน่นอนในราคาที่จับต้องได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ